สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องนี่ชั่นแหล่วนะครับ ให้ดูวัวคลอดได้ยังไม่ถึงมือนะครับ ออกเมื่อคืนนี่ครับ ตอนเอ่อเกือบเกือบตีหนึ่งนะครับ เที่ยงคืนกว่าๆนะครับ ตอนนี้ยืนได้แล้วนะครับ ยืนได้ตอน ยืนแล้วก็เดินตอนตีห้านะครับ ยืนมาเล่นกับใหญ่ได้แล้วนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้ครับ ลูกวัวยัง กินนมแม่บ่ทันได้นะครับ เพราะว่าแม่เพิ่นเนี่ยจะยังบ่ให้ลูกกินนม
นมบวม นมแม่ดวมบวม
อาจจะด้วยปัญหาก็คืออาจจะแม่เพิ่นเจ็บหัวนมครับ แล้วก็ลูกเพิ่นก็ยังหาหัวนมยังบ่ทันเจอนะครับ ผมก็แก้ปัญหาด้วยก็คือได้บีบให้เพิ่น
แม่มันคือว่าออก
นะครับพยายาม
มันเขียวหลาย
บีบน้ำนมมาให้เพิ่นให้ลูกเพิ่นกินก่อนนะครับ เพราะเพิ่นยังแม่เพิ่นยังบ่ค่อยยอมให้กินนะครับ บีบแนวบีบแนวไหนก็เฮ็ดซองไว้ครับ <laughs> ให้เพิ่นเข้าซองนะครับ ก็เลยบีบได้ว่านิดหน่อยประมาณบ่ถึงแก้วนะครับครึ่งแก้ว
เฮ็ดค่อยๆในเด้อสดมือบ่บาด
ให้ลูกเพิ่นกินตอนนี้ก็ให้อยู่ให้เฟียนะครับ อ่าลืมบอก บอกอาจจะบอกในคลิปก่อนแล้วนะครับ ก็คือเพิ่นได้ลูกตัวเมียนะครับ เลยกำหนดคลอดมาห้าวันนะครับ
อย่าค่อยๆเอา
เท่ากับสองร้อยเก้าสิบวันนะครับ
ว่าแล้วต้องคลอดออก
<laughs> เกือบถึกหัวซน แม่เพิ่นบ่หวงลูก หมายความว่าเพิ่น อ่าให้คนให้คนเล่นนำได้นะครับ
บ่หักลูก
ให้คนเล่นนำได้ แม่เพิ่น
มันคือมาส้นล่ะ
ภาษาบ้านเราก็คือ แม่เพิ่นรู้นะครับเนาะ
มันคือมาส้นล่ะแม่มัน
<laughs> มันบ่ได้ซนนะครับ โอเคนะครับ อัปเดตให้เบิ่งนะครับ เป็นความยากของการ เอาลูกกินนมแล้วครับตอนนี้นะครับ ก็สิค่อยๆให้เพิ่นอยู่นำกันน่าจะคิดว่าน่าจะ
แม่มันออกมาจากหนม
บ่เกินมื้อนี้เพิ่นสิได้กินนมแม่แล้วครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ
ช่องนี่ชั่นแหล่ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ